สวัสดีครับ ก็อยู่กับยูซีเป็นเจหนึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมกับนักค่าย เอ้ยไม่ใช่นะช่องหนึ่งหกแปด VIP ดิ ปะ ไปสักสามสิบกดท่านผู้ชม มาดูว่าจะไหลหรือเปล่า ดีไม่ดีอาจจะลงฟรีมาก่อนนะท่านผู้ชม สวย เลมอนหนึ่ง แล้วก็ยี่สิบหกทีครับ ไหลปะเจแถวหนึ่งอะ ยี่สิบสามทีครับ สิบแปดทีครับ โอ้ย มีมาเลยอะ เต็มเต็ม ไหลต่อไหม ไม่ถึงด้วยท่านผู้ชมไปสามพันครับ รอดไม่รอดท่านผู้ชม รอดไม่รอดครับ แล้วก็หกเปิด ห้าเปิดว่าไง กระดิ่งแถวสอง สามเปิดครับ เคเต็มจอนะท่านผู้ชม สองเปิดแค่นั้น โอ้ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมสามพัน นิ่งกริป ทอนสี่ร้อยท่านผู้ชมสี่สิบพร้อม เพชรสารัตมาอยู่ ไหลเหอะกระดิ่งมา อ๋อ กระดิ่งหนึ่งเลมอนสองเหรียญสอง ไม่ได้นะท่านผู้ชม หนึ่งพันหุ่นปูนท่านผู้ชม มันไม่ถึงด้วยนะ สวยไหลไหม ไม่ไหลด้วย เคแถวสาม เนี่ยทีสุดท้ายนี่ลงมาทีนะ scatter นะ <laughs> สี่ตัวเน้นๆไปทีนะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ